ช่วงคำถามจากทางบ้าน มีคำถามจากทางบ้านถามว่าถอนฟันมาแล้วมีคราบขาวๆปกคลุมที่แผล อันนี้ปกติไหมคะ คำตอบคืออย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราถอนฟันไปแล้ว กัดผ้าก๊อซจนเลือดหยุดไหลสนิทดีแล้ว ถ้ามีแผ่นคราบขาวๆปกคลุมที่แผล ไม่มีอาการปวดรุนแรง ไม่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงผิดปกติ แผ่นคราบขาวๆนั้น ก็คือเนื้อเยื่อที่ร่างกายสร้างขึ้นมาปิดแผล ซึ่งเป็นขั้นตอนการหายของแผลปกติค่ะ ถ้าไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับแผลนะคะ ไม่ให้ใช้นิ้วมือเขี่ยหรือไม้จิ้มฟันแคะบริเวณแผลค่ะ ไม่บ้วนปากแรงๆ แปรงฟันได้ปกติ บริเวณที่เป็นแผลให้แปรงเบาๆ แผลถอนฟันจะค่อยๆดีขึ้น และค่อยๆมีเหงือกขึ้นมาเติมเต็ม อาจต้องใช้เวลาเป็นเดือนค่ะ ลักษณะแผลถอนฟันที่ผิดปกติได้แก่ 1. มีเลือดไหลออกมาไม่หยุด 2. มีอาการปวดรุนแรง 3. มีหนองไหลออกมา 4. แผลมีกลิ่นเหม็นรุนแรงมาก เป็นต้นค่ะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้ว และมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้นะคะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอ๋นะคะ วันนี้หมอโอ๋คงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ Facebook คลินิกทันตกรรม Dental Lover คลินิกทันตกรรมหมอโอ๋ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอ๋ด้วยนะคะ ซึ่งหมอโอ๋ก็อยู่ทั้ง 3 แฟนเพจเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน สามารถ search หาใน Facebook และ add เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ